สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาครับพี่น้อง พามาเลาะชมตลาดเทศบาลเมือง ปทุมธานีนะครับ วันนี้มีการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดปทุมธานีเฉลิมฉลองในวันที่ห้านะครับ รัชกาลที่เก้านะรเก้า ได้มา เที่ยวงาน แล้วก็มาถ่ายคลิปอันนี้จะเป็นโซนของตลาด เทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้อง หอมพึ่งลง มะนาวถูกมากเลยนะห้าลูกสิบบาทมะนาวช่วงนี้ถูกมากเลยครับ อืม โอ้ปลาทู ตัวใหญ่มากเลยน่ากิน ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะครับพี่น้อง อืม ตัวละเจ็ดสิบบาทใหญ่มากเลย
ไม่ เธอเก็บไว้ซ้ำ ไอ้นี่มันยับหมดแล้วเนี่ย ใช่
พาเลาะชมตลาดเทศบาลเมืองปทุมธานีนะนี่จะเป็นตลาดเทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่จู